บ่ล่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เจ๊กพามาดู สวนบัว สวนดอกบัวสวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งทางกันล่ะ
สวยมากค่ะ ฝักเต็มไปหมดเลย สวยมากเลยค่ะบัว โอ้ยสุดลูกหูลูกตา บัวเป็นกำลังเป็นดอกเยอะเลยค่ะ
ตกน้ำเด้อโอ้ยไกลๆ
สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย โอ้ยแม่เจ๊กเดินลุยน้ำ เอ้ยเอ้ยรองเท้าดีดน้ำ สวยไหมเพื่อนๆ สวยไหมคะ อู้ดอกบัวดอกดอกใหญ่มาก สุดหูลูกหูลูกตานู่นไปถึงนู่นเลย สวนใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ พามาดูของสวยๆ งามๆ นะคะ ถูกใจคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เจ๊กชาแนลด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เจ๊กตามกลับนะคะ ใครที่กดติดตามให้แม่แล้ว ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆจ้า